เขมรยึดแล้วจริงหรือ หรือไทยเราคุมได้มากขึ้น ในขณะที่สื่อเขมรบอกว่ายึดได้แล้ว ฝ่ายไทยกลับยืนยันว่าเรายังไม่ยอมแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ปราสาทตาควาย ที่ตั้งชายแดนไทย กัมพูชา จังหวัดสุรินทร์ ความสำคัญ เป็นโบราณสถานขอม ตั้งอยู่ในเขตทับซ้อน มีความเป็นสัญลักษณ์เชิงประวัติศาสตร์ ยุทธศาสตร์ชายแดน เคยเป็นพื้นที่ปะทะช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฮุนเซนกับกลยุทธ์ปลุกชาติผ่านสงครามชายแดน ในห้วงที่ประชาชนเริ่มไม่พอใจรัฐบาลลูกชาย ฮุนมาเนตชื่อฮุนเซน ถูกดึงกลับมาเป็น เบื้องหลังของเกมปลุกชาติ หนึ่งในกลยุทธ์ก็คือ โหนชาติ โหนศักดิ์ศรี ผ่านการอ้างสิทธิโบราณสถานร่วม เช่น ปราสาทตาควาย ปราสาทเท่ากับเครื่องมือสร้างความชอบธรรม ฮุนเซนเคยใช้ปราสาทพระวิหาร เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมในการปกป้องแผ่นดิน และมันก็ได้ผล เขาใช้เหตุการณ์นี้ยึดคะแนนเสียงและคุมกองทัพได้เบ็ดเสร็จ วันนี้ปราสาทตาควายอาจกลายเป็น พระวิหารเวอร์ชั่นสอง ในยุคที่ลูกชายของเขายังไม่มั่นคงพอ สถานการณ์ล่าสุด ฝ่ายไทย ขณะนี้เราควบคุมพื้นที่โดยรอบมากขึ้น มีการส่งทหารราบ ทหารพราน หน่วยลาดตระเวนพิเศษ กระชับแนวชายแดน ฝ่ายกัมพูชา สื่อเขมรบางเจ้าอ้างว่าได้ยึดจุดสำคัญของปราสาทตาควายแล้ว แต่ยังไม่มีหลักฐานเชิงภาพที่ยืนยันชัดเจน ความจริง ไม่มีการยึดปราสาทตาควายโดยสมบูรณ์ ตอนนี้พื้นที่บางส่วนยังถือว่าเป็นจุดเสี่ยงที่ทั้งสองฝ่ายประคองสถานการณ์อย่างระวัง ไทยรุกคืบแต่ยังไม่ยึด จุดยุทธศาสตร์บางแห่ง เช่น เนิน หนึ่งร้อยหนึ่ง ช่องน้ำตก ฝ่ายไทยสามารถปักธงได้ แต่ยังไม่สามารถสร้างฐานถาวรได้ทั้งหมด ข่าวลือการยึดจากฝั่งเขมรมักเป็นสงครามข้อมูล Information Warfare เพื่อปั่นกระแสในประเทศตัวเอง ใครโกหก ใครเล่นข่าว การใช้โซเชียลสร้างกระแส ฝั่งกัมพูชาอ้างภาพ ธง หรือทหารยืนเฝ้า แต่ไทยตรวจสอบแล้วเป็นภาพเก่า การยืนยันฝั่งไทยใช้ภาพถ่ายดาวเทียม ยู เอ วี แต่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ เพราะอาจกระทบยุทธศาสตร์ ไทยพร้อมรบแต่ขอสงบก่อน ทหารไทยทุกหน่วยได้รับคำสั่ง ตึงกำลัง ไม่รุกก่อน แต่พร้อมตอบโต้ทันทีหากมีการยิง กองทัพอากาศไทยเตรียม F สิบหก ปราบปรามทางอากาศ หน่วยซีล ทหารพรานเข้าร่วมลาดตระเวน ทางออกสงครามหรือเพียงเริ่มต้น มีการเจรจาหยุดยิงบางส่วน แต่ยังไม่มีการถอนกำลัง ประชาชนในพื้นที่ยังกังวล และเชื่อว่าการปะทะอาจกลับมาได้ทุกเมื่อ ศึกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องซากโบราณสถาน แต่นี่คือศักดิ์ศรีของคนไทยที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินแม่ แม้ต้องแลกด้วยชีวิต